นอนใช่ไหม
ว้าวว้าว
โอ้มีห้องดังเดียว
ว้าวว้าวว้า
เอาห้องดังๆค่ะโอ้เอาห้องดังๆค่ะ
วว้า วอ้า วอ้าวไม่แค่ไม่แค่
เอา
ไม่ อ้าวไม่
โอ้ โอ้คือของใหม่
เออน่ารักน่ารัก
โอ้ โอ้ โอ้คือของใหม่อ่ะ
โอ้ไดโนเสาร์ว้า
คือของใหม่
ว
ตั้งไว้ ตั้งไว้
ว้าว
คือของใหม่อ่ะ
ตั้งไว้
ว้าว
พูดนะเพิ่นคือของใหม่นะ
ว้าวเอ๊ะ
อืม
เอ้ยโอ้ว้าวว้าว
โอ้
บอกว่าไปอาบน้ำทุกคนมาก่อน
ว้าว
โอ้เป็นเอียงบาดนี่นี่
ว้าว
ตาย
ว้าวว้าว
มันเป็นลังตัวนะ
ว้า
อย่าเพิ่งแกะเอาออกมาดูก่อนมีอะไรบ้างเอาวางไว้ก่อน
ว โอ้ย
อืม
ฮะเอ้
โอเค
ย
โอ้เป็นเอียงห่า
ไดโนเสาร์เจ็ด
อย่าไปเกะเอาตั้งไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน
ไปเอาของออกมาก่อนมีอะไรบ้างไปดูก่อน
โอ้ไดโนเสาร์
โอ้ เสื้อไดโนเสาร์หา
ไปทางนั้น ไปทางนั้น
มาข้างนี้ โอ้ล้มเขาทอง
อืม
เอา
อะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวเล็ก
เอาออกมาให้หมดก่อนมีอะไรบ้างมันครบไหมนี่นะ
ครบ
เวอร์ก่อน
อะไดโนเสาร์ตัวเล็กหายไปไหน
มันหายแล้ว
อ้า
เอาไปไว้ไหนล่ะ
อ้า
เอามาเปิด มาเปิดก่อนนะ เด้เด้เด้มันอยู่ไหนนี่เด้เห็นบ่น่ะเอาขนออกก่อนขนออกมาขนดูขนดูขนดูเอาขนออกก่อน
อ๋อ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างขนออกดู
ไหนอะ ไหนอะ
อันนี้อะไรนี่นะกล่องอะไรนะโอ้
อัน
โหกล่องของเล่นอีก
อันน่ะ
โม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 มาดูกล่องของเล่นอีกดูดิ
นี่นี่นี่เสื้อปกอยู่นั่นแหละ
ตาสามมา
นั่นดิเออ
แกะ
อืม
ต้องแกะอันนี้ลาแกะให้หมดหน่อย
เดี๋ยวได้เช็ดที่ตาก่อน
โอ้ล้มเขาท้องนี่เนาะมันอย่างนี้นะพูดน่ะเจียชิตานะ
เบิร์ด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 
เดี๋ยวไม่ได้หรอก
มันจะแกะ
เออลาเขาติดทั้งหน้า.